การคูณพหุนามนะครับ multiplying polynomial ก็เหมือนคูณเลขที่กระจายเข้าไปนะครับเพียงแต่อันนี้เปลี่ยนเป็นพหุนาม ลองดูถ้าเป็นตัวเลขเราทำยังไง เราก็แปดคูณเข้าไปกระจายเข้าไปนะครับ คูณทุกพจน์ อันนี้มีสองพจน์แล้วคูณสองครั้งนะครับแปดคูณ สอง เอ็กซ์ เราก็ได้ สอง เอ็กซ์ คูณกับแปด แล้วก็แปดคูณลบสามเราก็ได้ ลบสามคูณแปด นะครับ ไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้จริงๆ โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำต่อแปดคูณ สอง เอ็กซ์ ก็เป็น สิบหก เอ็กซ์ ลบสามคูณแปด ก็ได้ลบยี่สิบสี่อย่างเงี้ยนะครับ คือเอาแปด คูณกระจายเข้าไป อันนี้ก็เหมือนกันเอา วงเล็บเนี้ยคูณเข้าไปแล้วเราก็จะได้ สอง เอ็กซ์ คูณกับ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สอง เอ็กซ์ บวกสาม ครับอันนี้พจน์นี้คูณเข้าไปครั้งแรก ต่อไปเอาพจน์นี้คูณเข้าไปกับลบสามก็ได้ลบสามคูณกับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกสาม เสร็จแล้วเราก็เอานี้คูณกระจายเข้าไปก็จะได้ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วก็ จริงๆต้องอ่า โอเคได้เหมือนกันแล้วก็ ลบ สอง เอ็กซ์ คูณกับ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ บวกสาม คูณกับ สอง เอ็กซ์ ครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ลบสาม คูณกับ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วก็ ลบสามคูณกับ ลบ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ลบสามคูณสามแล้วก็ลบสาม คูณสาม เราก็จะเห็นว่ามีการคูณอยู่ทั้งหมดกี่ครั้งเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกครั้งนะครับซึ่งก็เหมือนกับ เราเอาแต่ละพจน์เนี่ยคูณกระจายกันนะครับ ลองดูนะครับลองดูการคูณ ถ้าเราคูณเอาพจน์แรกในคูณ สอง เอ็กซ์ คูณ ตัวแรกหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ต่อไปเอาตัวหลังคูณสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเราก็จะได้ผลคูณอันนี้ออกมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราก็จะไม่ต้องมาเขียนกระจายแบบนี้ กระจายแบบบรรทัดนี้เราก็จะข้ามขั้นตอนมาเขียนการคูณกันโดยดูดู ด้วยตาได้เลยนะครับเราก็จะได้ผลคูณออกมานะครับลองมาดูที่ข้อนี้นะครับ ลองดูที่อันนี้ เดี๋ยวใช้ ดูด้วยตาแล้วก็คูณไปเลยนะครับ สอง x ไปคูณ สอง x กำลังสอง เราก็สัมประสิทธิ์คูณกันนะครับสองคูณสองก็เป็น สี่ x คูณ x กำลังสองก็เป็น x กำลังสาม ต่อไป สอง ไปคูณ สาม x สอง x คูณ สาม x สองคูณสามก็เป็น หก x คูณ x ก็เป็น x กำลังสอง ต่อไป ตัวนี้ สอง x ไปคูณลบสอง สองคูณลบสองก็เป็นลบสี่ แล้วก็ x x มีตัวเดียวนะครับ ต่อไปตัวหลัง ลบสาม คูณตัวนี้ ก็ลบสามคูณสองก็เป็น ลบหก x ไม่มีก็เป็นเหมือนเดิม x กำลังสอง ต่อไปไปคูณตัวนี้ ก็เป็น ลบสามคูณสามก็เป็นลบเก้า x นะครับ ต่อไปคูณตัวนี้ ก็เป็น ลบสามคูณลบสองก็เป็นลบหกเอาเป็นบวกหก โอเค เราก็จะได้ผลคูณออกมานะครับ เสร็จแล้วก็มาจับพจน์ที่คล้ายกันรวมกัน พจน์ที่คล้ายกันก็คือพจน์ที่มีดีกรีเหมือนกันนะครับ อันนี้เหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน นี่ พจน์ที่เป็นกำลังสามมีตัวเดียวไม่มีเราก็เราก็ลงมาเลย x สี่ x กำลังสาม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น บวกหก x กำลังสองกับลบหก x กำลังสองก็ รวมกันเป็นศูนย์นะครับ ก็ไม่ต้องเขียน ลบ สี่ x กับลบ เก้า x ก็เป็น ลบ สิบสาม x เสร็จแล้วก็ บวกด้วยหก ก็ได้คำตอบออกมานะครับ ก็แบบนี้นะครับ ถ้ามีอยู่กี่พจน์แล้วก็คูณให้ครบ เสร็จแล้วก็มาจับพจน์ที่คล้ายกันมารวมกัน ก็จะได้คำตอบ โอเคนะครับ สวัสดีครับ